กราบสวัสดีมิตรรักแฟนบอลด้วยนะครับ ช่วงที่ผ่านมาได้ยินข่าวหนาหูเกี่ยวกับเลโอเนลเมสซี่แจ้งเรื่องไปยังบอร์ดบริหารของบาร์เซโลนาว่าต้องการยกเลิกสัญญาและย้ายออกจากทีมแบบไม่มีค่าตัวภายในฤดูกาลนี้ทำให้แฟนบอลบาร์เซโลนาหลายร้อยคนต่างออกมารวมตัวกันบริเวณด้านนอกสนามคัมป์นูเพื่อจับตาดูสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับสโมสรอย่างใกล้ชิดโดยทุกคนพร้อมใจตะโกนขับไล่โจเซฟ บาโตเมลประธานสโมสรคนปัจจุบันให้ลาออกจากตำแหน่งหลังเป็นคนตัดสินใจดึงโรนัล คูมันต้นเรื่องที่ทำให้เมสซี่ตัดสินใจลาออกจากทีมด้านมาก้าสื่อชื่อดังของสเปนรายงานว่าสโมสรที่มีโอกาสที่จะคว้าตัวเลโอเนลเมสซี่มากที่สุดในเวลานี้ก็คือเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้เพราะเชื่อว่าเมสซี่ยังมีสายสัมพันธ์ที่ดีกับเป๊ป กวาร์ดิโอลาอดีตกุนซือของบาร์เซโลนาอยู่และแมนซิตี้เองก็เป็นเพียงไม่กี่สโมสรในโลกที่มีกำลังทรัพยากรในการจ่ายค่าตัวและค่าเหนื่อยมากขนาดนั้นให้กับเมสซี่อีกด้วย
แล้วเพื่อนๆล่ะครับคิดยังไงกับข่าวการย้ายตัวของเมสซี่ครั้งนี้มาพูดคุยกันครับว่าเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรกับข่าวลีโอเนลเมสซี่กับการย้ายตัวออกจากบาร์เซโลนาครั้งนี้ให้เพื่อนๆแสดงความคิดเห็นทิ้งไว้ด้านล่างได้เลยนะครับสุดท้ายนี้แอสซิสไม่ขออะไรมากครับเพียงท่านกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe พวกเราแค่นี้ก็เพียงพอแล้วครับ